สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ร้านกมลรัตน์เจริญพาณิชย์นะครับผมอยู่กับผมนะครับช่างตั้มนะครับวันนี้จะพามาดูชุดโซล่าเซลล์นะครับผมโซล่าบ๊อกชุดนอนนานั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้นะครับ เบื้องต้นก็จะ เดี๋ยวสอนอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับผม หลักๆเราก็จะมีแผงนะครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับเป็นตัวรับแสงอาทิตย์เปลี่ยนพลังงานมาเก็บไว้ในแบตนะครับผม ต่อไปต่อไปก็เป็น ตัว charger นะครับ charger ก็คือตัวคุมไฟคุมชาร์จนั่นเองนะครับผม หน้าที่ของมันก็คือ รับไฟจากแผงนะครับประมาณ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ drop ลงมาให้มันเหลือ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์นะครับผมเพื่อจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้นะครับผม ซึ่งจะแบตเตอรี่เราจะไม่บวมนะครับ โอเคต่อไป ตัวที่สามก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ทั้งแบตแห้งแบตน้ำนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมใช้แบตน้ำนะครับผมเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ดูแลง่ายนะ ต่อไปเป็นเบรกเกอร์นะครับตัวตัดตัวตัดต่อวงจรนะครับผม ในที่นี้ผมใช้แค่สองตัวนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์มีหน้าที่แปลงไฟจาก แบตเตอรี่นะครับแปลงไฟ ดี ซี นะครับมาเป็นไฟบ้าน เพื่อจะนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม อ่ะต่อไปมาดูวิธีการต่อนะครับผม สำหรับกล่องนี้นะครับผมเจาะ ใส่ เอ็ม ซี โฟร์ ด้านข้างนะครับ ใส่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะครับว่าเราจะใส่ สีแดงหรือสีดำเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับผม ตรงนี้ผมให้ผมให้ตัว ตัวผู้ตัวนี้เป็นสีเป็นบวกนะครับ โอเคแล้วก็มันก็จะวิ่งมาขึ้นมา ด้านนี้ของเบรกเกอร์นะครับผม สำหรับใครที่ยังต่อไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนช้าๆนะครับผม วิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็ไปส่งขึ้นมาตัว charger ตัวนี้นะครับ โอเคต่อที่ช่องหนึ่งช่องสองนะครับช่องหนึ่งสีแดงช่องสองสีดำนะครับผม โอเคพอช่องที่สามนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ วิ่ง ย้อนกลับมาขึ้นมาที่หัวเบรกเกอร์ด้านเบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับด้านบนนะครับ ส่วนช่องที่สี่นะครับ ก็วิ่งขึ้นมา เบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับ ด้านบนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะต่อเบิ้ลนะครับ ต่อเบิ้ล ต่อเบิ้ลไปไหนเบิ้ลกลับมาที่ ที่แบตเตอรี่นะครับผมจะมาใส่ที่แบตเตอรี่ ปกติแล้วจะใช้สายใหญ่กว่านี้นะครับผม ถ้าใครมีสายเบอร์สี่หรือว่าเบอร์หกก็ใช้ไปก็ใช้เลยนะครับผม โอเค ส่วนหลังเบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะ ต่อมาที่ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะคั่นไฟ คั่นไฟไว้เวลาไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อ เพื่อ เวลาที่ไฟชาร์จเข้า charger นะครับ ไฟจะได้ไม่วิ่งมาที่อินเวอร์เตอร์ ตัวอินเวอร์เตอร์จะได้ไม่ร้อนนะครับ โอเคมาต่อกัน อันดับแรกเลยเราก็ทำให้ ตัว charger รู้จักกับแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ Open อ่าก่อนที่เราจะ เปิด ไฟจากแผงโซล่ามานะครับผม อ่าขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เราคีบไฟก่อนนะครับ อ่าตอนนี้หน้าจอยังศูนย์อยู่นะครับ บวก ลบ โอเคให้มันรู้จักกันนะครับอ่ารู้จักกันแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จะต่อ ไฟจากแผงนะครับ ต่อไฟเข้าแผงนะครับ ไม่มีคำว่าผิดนะครับ เพราะว่าเราต่อให้มันอ่า ให้ให้มันไม่สลับกันนะครับ โอเคต่อเข้าไปแล้ว ทีนี้แล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเบรกเกอร์นะครับ ดูสังเกตตัวซ้ายมือนะครับ มันจะโชว์เป็นรูปดวงอาทิตย์นะครับ อ พอยกยกเบรกเกอร์ขึ้นมันก็จะโชว์รูปแผงนะครับ แสดงว่าชาร์จแล้วนะครับ โอเคตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะครับผม ทีนี้ เราจะเอาไปใช้งานก็คือ เราต้องเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็มาเปิด สวิตช์ที่ตัวของมันนะครับ สวิตช์ที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อมันทำงาน โอเค ตอนนี้ผมเปิดพัดลมแล้ว หมุนแล้วนะครับผม โอเค อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันต่ำมันจะเตือนเรานะครับ มันจะดังตีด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  ให้เรารีบ หยุดทำงานเลยทันทีนะครับ ไม่งั้น มันจะส่งผลเสียทำให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไหม้ได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าท่านใดมีข้อ สงสัยก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นใต้ลิงก์ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ